And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
นี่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 เยวิวมาดูข่าวนี้เร็วเข้า นี่มันข่าวอุบัติเหตุของนายเพชรนี่นา
หืมจริงเหรอไหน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 นี่มันอุบัติเหตุเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนไม่ใช่เหรอก่อนที่เราจะออกจากโรงพยาบาลน่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้มาอยู่หน้าที่เกิดเหตุของการเกิดอุบัติเหตุรถพุ่งลงน้ำนะคะ และทราบในเวลาต่อมาว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถของนายพิริยะกาละคาลากูล หรือว่าเสี่ยเพชรที่เรารู้จักกันดี ซึ่งเป็นเจ้าของโชว์รูมรถยักษ์ใหญ่ในเมืองนี้ค่ะ คาดว่าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้น่าจะเกิดจากการถูกตัดสายเบรกหรือว่าถูกลอบทำร้ายจากคู่แข่งก็เป็นได้ แต่ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งทั้งนั้นนะคะ ทั้งเรื่องการถูกลอบทำลายและเรื่องอุบัติเหตุค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในระหว่างเก็บกู้ซากรถและศพผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากน้ำนะคะ ก็ถ้าได้เรื่องยังไง เดี๋ยวเราจะมาแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบกันอย่างรวดเร็วค่ะ ตอนนี้กลับไปที่สตูดิโอค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
โอ้อุบัติเหตุนี่มันข่าวใหญ่จริงๆเลยนะ
ก็นายนั่นน่ะเป็นถึงเจ้าของโชว์รูมยักษ์ใหญ่เลยนี่นา จะไม่ให้เป็นข่าวดังก็บ้าแล้ว
<coughs> สวัสดีสองสาวสายวายนั่งอมทุกข์กันจังเลยนะ ว่าไง
เดี๋ยวนะน้ำเสียงแบบนี้เนี่ยมัน เฮ้ย พวกนาย นี่พวกนายสามคนมากันได้ยังไงอะแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
<laughs> ก็ก่อนที่พวกเราจะไปน่ะ เราน่ะอยากมาลาเธอไง ก็ก่อนเราไปเราไม่ได้ลาเธอเลยนี่นาใช่มะ
เอองั้นเหรอ แล้วนายอะกลับไปเป็นยมทูตได้แล้วเหรอ
อ่ะไม่ใช่หรอก นี่น่ะภารกิจสุดท้ายของนิวแล้วน่ะ นิวเขาจะไปเกิดกับฉันน่ะ
อ่ะงั้นเองหรอกเหรอ งั้นขอให้พวกนายน่ะโชคดีนะ
ใช่ใช่ขอให้พวกนายทั้งสองคนโชคดี เออแล้วว่าแต่เพชรล่ะ
เพชรน่ะ เขาจะมาทำหน้าที่แทนฉันน่ะ อือฮึ
ขอบใจนะ ที่มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ฉันน่ะ วิว
ก็เธอเป็นเพื่อนรักฉันนี่นา ถึงแม้งานแต่งจะจัดแบบเล็กๆ แต่ฉันก็ยินดีกับเธอด้วยนะ <laughs> เอาล่ะ เลิกพูดดีกว่า ในที่สุดก็มาถึงสักที นี่เจ้าสาวคุณ และฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ ถ้าเกิดว่าคุณทำให้เพื่อนฉันร้องไห้แล้วก็ ฉันจะหักหัวคุณให้ตายคามือฉันเลย
ครับครับ ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้เพื่อนคุณร้องไห้เด็ดขาดเลย
ในที่สุดเพื่อนฉันก็ขายออกสักที <laughs> ดีใจกับเธอทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะ
ดูเหมือนว่าระฆังวิวาห์จะดังมาหนึ่งคนแล้วนะ นั่นน่ะสิ แค่ยายนั่นเจอคนที่ดีน่ะ ฉันก็มีความสุขแล้วล่ะ
เอาละ ได้เวลาแล้ว นิวมานี่สิ <coughs> ฉันด้วยอำนาจของฉัน ฉันจะขอบอกว่านายสิ้นสุดการเป็นยมทูตแต่เพียงเท่านี้ และฉันจะทำให้นายกลับไปเป็นมนุษย์ดังเดิม และส่งนายไปเกิดใหม่ยังภพภูมิต่อไป
ขอบคุณท่านที่เมตตาข้า และช่วยให้ข้าทำภารกิจสุดท้ายสำเร็จจนได้ ในที่สุดนายก็เป็นมนุษย์สักทีสินะนิว ในที่สุดฉันก็ได้หลุดพ้นและได้ไปเกิดใหม่สักทีนะ
เอาล่ะเพชร นายแสดงความรับผิดชอบให้ฉันเห็นแล้ว ฉันจึงจะมอบตำแหน่งยมทูตของนิวให้นายรับช่วงต่อเอง นับตั้งแต่ต่อไปนี้ นายจะต้องทำภารกิจที่ฉันมอบหมายให้จนสำเร็จลุล่วงให้ได้ ครับท่าน ข้าจะทำตามภารกิจที่ท่านมอบหมายให้สำเร็จจนได้ งั้นเจ้าก็เริ่มงานแรกเลยก็แล้วกันนะ พาสองคนนี้ไปเกิดใหม่ ได้ครับคุณองศา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ยโอ้โห ก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงฝนด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย วันเดียวกันกับที่อัดเมื่อวานเนี่ยแหละ <laughs> ฝนตกหนักมาก แล้วก็บังเอิญว่าคัดจมูกพอดีนะคะ จามแบบว่าสดๆไปเลยนะ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห ก็ ฉากนี้เนี่ยเราก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ฉากแบบว่าจูจีอะไรกันประมาณนี้เนาะ <laughs> ทำไม่ค่อยเป็นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็สมาชิกใหม่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถย้อนดูตอนเก่าๆได้ที่ playlist ของช่องเลยนะสำหรับวันนี้ไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆใกล้จะจบแล้วเฮ้ย วันจันทร์อังคารก็ยังตามทันอยู่ดีนะเผลอๆไวกว่าด้วย <laughs> โอเคไปละพูดมากเจ็บคอนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บหลายรอบแล้วเนี่ยพอแล้วโอ้ย <laughs>